ลำพูน ก็อีน้องเป็นคนลำพูน
เอ้าอีอีน้องเป็นคนลำพูนจ้า
เออ อีน้องเป็นอี อีน้องอีน้องเป็นคนอีน้องเป็นคนลำพูนคนลำพูนมีแต่คนหน้าตาดีๆ
คนลำพูนนี่ก็ว่าเป็นคนตาฮักก็
อ่า
ผม ต้อง เจ้าไหม เจ้าหรือก่อเจ้าเจ้าเจ้า
บ่เดี๋ยวโทรศัพท์ขึ้นมาซื้อมา search Google แล้ว
เดี๋ยวส่งต่อผลงานเพลงต่อไปเลยเจ้า
ผมเดี๋ยวเพลงช้าๆฮะ ร้องได้ช่วยกันร้องครับผม ฟังเด้อ ลา ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคยก็บอกเคยขออย่างเจ้าเลย จากที ฟังเด้อเจ้า สั่งให้เว้าเป็นแฟนออกจากหัวใจว่าคนนี้หลงหักเจ้าหลายมาแต่ดู เสียงสนเอาไว้ก็บ่อยู่คือสิบ่ฮู้เอใจแน่บ่นอ ที่เศร้าแลงคิดน้ำคิดหอห่วงน้ำเจ้าเอาใจสุยา ก็ย้อนเสน่ห์ก็คิดเลยไปอีกหนึ่งนิดหวังไปเป็นคู่ชีวิตติดอยู่แค่หนึ่งอย่างคือใจของนาง มันพอสิว่า ให้อยู่น้ำได้บ่ ขอโอกาส เยี่ยมมาเสียง แค่เป็นที่หนึ่งในใจเจ้าสิอยู่เคียงเจ้าจนฮอดอวสานฝันเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกันหักตั้งแต่เมื่อนานเมื่อแรกที่พบเจ้าก็ยังบ่เศร้าหักจนฮอดมือนี้ อีกหนึ่งผลงานของพี่ชายครับพี่ระเบิดวงศกรครับผม ไหนใครเมาแล้วยกมือหน่อยแล้ว
มองกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ให้ สิให้นอนห้องให้